การศึกษาจัดทำแผนการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงสายหลักเพื่อแก้ไขปัญหาจราจรและยกระดับความปลอดภัย กรมทางหลวงได้พัฒนาโครงข่ายทางหลวงสายหลักเพื่อให้เป็นโครงข่ายทางหลวงระดับประเทศและระดับภูมิภาคเป็นเส้นทางรองรับการเดินทางขนส่งของคนและสินค้าตามแนวเส้นทางโลจิสติกส์ของประเทศโดยแนวเส้นทางดังกล่าวประกอบด้วยเส้นทางที่เชื่อมโยงจากจังหวัดต่างๆในภูมิภาคเข้าสู่จังหวัดที่เป็นศูนย์กลางของภูมิภาคและเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาคตลอดจนพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษด่านการค้าชายแดนและโครงข่ายทางหลวงของประเทศเพื่อนบ้าน ดังนั้นเป้าหมายของการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงสายหลักของกรมทางหลวงจึงมุ่งเน้นที่การเดินทางและขนส่งที่มีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยลดต้นทุนด้านโลจิสติกส์ของภาคการคมนาคมขนส่งทางถนนซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญยิ่งในการบรรลุเป้าหมายสำคัญตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ จากการจำแนกลำดับชั้นถนนของกรมทางหลวงตามหลักเกณฑ์ที่เป็นสากล โครงข่ายทางหลวงสายหลักเป็นเส้นทางที่มีลำดับชั้นความสำคัญสูงโดยเป็นลำดับ 2 รองจากทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง อย่างไรก็ตามเมื่อถนนได้เปิดบริการไปช่วงเวลาหนึ่งจะเกิดการพัฒนาของสภาพแวดล้อมสองข้างทางหลวงเกิดการพัฒนาและขยายตัวของพื้นที่ชุมชนโดยรอบเป็นปัจจัยให้ถนนมีปริมาณจราจรเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดและอุบัติเหตุรุนแรงบนทางหลวงสายหลัก จากปัจจัยเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจึงต้องดำเนินการสำรวจประเมินประสิทธิภาพและความปลอดภัยของโครงข่ายทางหลวงสายหลักเพื่อศึกษาวิเคราะห์กายภาพถนนและองค์ประกอบที่ส่งผลกระทบต่อการจราจรและความปลอดภัยสำหรับกำหนดแนวทางปรับปรุงแก้ไขปัญหาที่เหมาะสมตามหลักวิศวกรรมเพิ่มขีดความสามารถในการให้บริการและความปลอดภัยของโครงข่ายทั้งนี้กรมทางหลวงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาให้ดำเนินการจัดทำแผนการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงสายหลักเพื่อแก้ไขปัญหาจราจรและยกระดับความปลอดภัยอย่างยั่งยืนต่อไป โครงการมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินการดังนี้ 1. เพื่อทราบแนวทางการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงเพื่อแก้ปัญหาจราจรและยกระดับความปลอดภัย 2. เพื่อทราบรูปแบบเบื้องต้นในการพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงสายหลักที่เหมาะสม 3. เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณารูปแบบการพัฒนาโครงการ 4. เพื่อทราบความเหมาะสมและความคุ้มค่าในการก่อสร้างโครงการเบื้องต้น 5. เพื่อจะทำแผนการพัฒนาแก้ไขปัญหาจราจรและยกระดับความปลอดภัยเพิ่มประสิทธิภาพโครงข่ายทางหลวงสายหลักในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาว ผลการศึกษาของโครงการสรุปได้ดังนี้ การคัดเลือกพื้นที่ศึกษา การคัดเลือกพื้นที่โครงข่ายทางหลวงสายหลักที่เหมาะสมเพื่อเป็นพื้นที่ศึกษาจะประเมินภาพรวมจากโครงข่ายทางหลวงสายหลักทั่วประเทศรวมระยะทาง 34.357 กิโลเมตร ประกอบด้วย 4 ภาค จำนวน 15 เส้นทาง ดังนี้ ภาคเหนือ 4 เส้นทาง ระยะทางรวม 63.864 กิโลเมตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 4 เส้นทาง ระยะทางรวม 126.099 กิโลเมตร ภาคกลาง 3 เส้นทาง ระยะทางรวม 112.315 กิโลเมตร และภาคใต้ 4 เส้นทาง ระยะทางรวม 132.079 กิโลเมตร ในการศึกษารูปแบบการพัฒนา จะดำเนินการศึกษาลักษณะทางหลวง และปริมาณการจราจรในปัจจุบัน การใช้ที่ดินโดยรอบเส้นทาง และตำแหน่งจุดตัดทางหลวงที่เกี่ยวข้องทั้งหมด รวมทั้งพื้นที่เสี่ยงอุบัติเหตุต่างๆ เพื่อออกแบบรูปแบบโครงการที่เหมาะสม เช่นการขยายช่องจราจร การก่อสร้างทางบริการ การปรับปรุงจุดกลับรถ การก่อสร้างสะพานกลับรถ การก่อสร้างสะพานข้ามแยก เป็นต้น การศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม โดยพิจารณากฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้อง เพื่อตรวจสอบข้อจำกัดด้านสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ เกี่ยวกับการจัดทำรายงานด้านสิ่งแวดล้อม ทั้งรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น IEE และรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม EIA โดย 15 เส้นทางพบว่า มีโครงการที่ไม่ติดข้อจำกัดด้านสิ่งแวดล้อม 7 โครงการ และต้องจัดทำรายงาน EIA 8 โครงการ ประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดนครปฐม จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และจังหวัดกระบี่ โครงการได้ให้ความสำคัญต่อการมีส่วนร่วมของประชาชน จึงได้กำหนดกิจกรรม 4 ครั้ง ดังนี้ 1. การประชุมปฐมนิเทศโครงการ เพื่อเผยแพร่ข้อมูลของโครงการและขอบเขตการศึกษา 2. การประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ 1 เสนอแนวทางเลือกและรูปแบบเบื้องต้น 3. การประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ 2 เสนอผลการกำหนดแนวเส้นทางและรูปแบบการพัฒนาที่เหมาะสม 4. การประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการ เป็นสรุปผลการศึกษาของโครงการ เพื่อเสนอผลการศึกษาทั้งหมดของโครงการในทุกประเด็น กรมทางหลวง มุ่งมั่นที่จะจัดทำแผนการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงสายหลัก เพื่อแก้ปัญหาจราจร และยกระดับความปลอดภัย ความสะดวกสบาย อยู่ร่วมการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน เพื่อสนับสนุนการพัฒนาการคมนาคม และเศรษฐกิจในระดับประเทศ ให้มีความมั่นคงและยั่งยืนต่อไป ทางหลวงที่สะดวก ปลอดภัย เชื่อมโยงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ